เย่
นี่ครับสำหรับเมนู เรียบร้อยนะครับ อันนี้ยังไงมีหยังแน่นี่ อันนี้ยัง
ออมฟานออมฟาน
ออมฟ้านนั่นนี่เด้
ลาบาง
ลาบบาง
ลาบางครับออมฟ้าน แล้วให้มวยใหญ่เพิ่นซีมยังก่อนนี่
อันนี้คือ
ซิมลาบาง
ลาบบาง
ลาบาง
สดๆครับบางลาบบาง
บางตัวสดๆ อู้เป็นยังไงไอ
ฮอดปาก
โอ้โห
เป็นยังไงครับรสชาติ
ขม รสชาติสมุนไพร แน่นอนมาก สุดยอดเชฟ
กระทะเหล็ก อีหยังอ่ะ
เป็นยังไงไอ้ เอ๋อเชฟพงซิมด้วย
เอ่อ
นี่นะ
แล้วก็ออมบางออมบางเฮ้ยประมาณ
ออมฟานออมฟาน
ออมฟ้านออมฟ้าน ออมฟ้าน
ผมก็เขา ผมหาเรื่อง
รสชาติเป็นไงครับ
พอดีขม
ผม
นัว แซ่บพอดี
ได้ที่พอดี ไหนครับเชฟรสชาติมื้อนี้
แซ่บแซ่บแซ่บครับ
แซ่บเนาะ ของกินหายากนะครับเป็น signature เนาะ signature ของ ช่องตาอูนะครับก็คือ
หามือก็บ่หาปีก็บ่พอเท่านึงเลยคน
ซื้อมาสดๆมาประกอบกินเองนักเลงพอ โอ้เวลากินคือบ่มีเสียงแท้ครับ
โอ้ป่า
คือยังข้อใส่แต่เนาะบัดนี้
หิวข้าวเช้าบ่ ท่านพัฒนาการอำเภอ อันนี้หยังก็อันนี้ก้อย
หลักบาง
ลาบาง
ลาบบาง
อันท่าน
เป็นไงครับรสชาติเอากินซะก่อน
อาจารย์สัญญาชิมแล้วบ่ครับ
กำลัง
อันนี้เขาเมื่อใดเนาะจังสิเนาะ
ถ่ายคลิปอยู่
ฮะ
ขาข้างหลังเขาก็คือ หลักเขาตัว
รสชาติเป็นไงครับ
ก็เอาไปเข้าที่ถิ่น
โอ้
เออแต่มันเหลือก็ ไว้ถิ่น
ครับ
แซ่บแซ่บพอดีเอาโอเคนะครับ นี่ข้าวเหนียวปั่นข้าวเหนียวนะครับกิน นี่อันนี้ยังนี่
อันนี้ น้ำอันยาดอง
ยาดองของเวียดนาม
ของเวียดนามครับ
หลายโล
ตา
4 ขวด 100
มังกร
อย่างมูมันว่า
บินดอง
บินดอง
บินดอง มาท่านอบต.โอ้แซ่บดีเว้ยตัวนี้
แต่มัน
หากินยากนะครับ
มานี่บ่ได้กินลาบางเมื่อนะ เขาก็เราก็มากินลาบางแต่ เลย
โอ้ มักมันขมเนาะรสชาติขมได้ที่พอดี สุดยอดเลยครับ โอ้ขมในการแห้ง
ผมดูดิ
ขมพอดี
ตักมาเยอะ มันบ่หมด
ขาย
หลายโหลดมันจะบ่หมด
เขาขายแล่นตัวละ2,000กันเลยเมื่อกี้วะ
มัน1,100คือตัวน้อย
1,700 ตัวซ้ำนี่เนาะ
ๆ โอ้ยบ่ซ้ำตัว
2,500ไม่ยังถามโอ้
โอ้ยบ้านผมกันหูสิผมจับไปขาย แล่นย่างไปย่างมาเต็มอยู่
จะซ้ำตัวนั้น
อยู่บ้านก็ไม่แต่ว่าเอาว่าท่านมันเร็ว
ประมาณ 350เลยมาตัว
แม่นอยู่มันเร็ว
เอาไง
นะครับของกันครับ
บอกน้ำอะไรมันแสบมันเผ็ดมันห่อน
ที่บ้านก็มีแหละแต่เอาว่าท่านมันแล่นเร็วกว่า
ยังแรงมันบอก
อย่าง อยู่ใส่แถวสุรินทร์บ่นี่หลายเด้
วันนี้อยู่ตะการครับ
หืม
ตะการดูหน้านี่ก็ร้ายเดี๋ยวเบิ่ง
ใส่หม้องเอาทีเว้ยโอ้ยใส่ดักตาข่ายดอก
ตักเอาเนาะ
นั่น ขี่มาหน้ามันแล่นตัดหน้า
บอก
เห็นบวกมาหากองปลามานอนขึ้น มาหายิงเอา
แต่อยู่บ้านเขาบ่แพงกว่านี้เนาะ
แม่นอยู่นี่เขาชาร์จราคามั้ง
เพราะว่าถือหลวงเขาเก็บเลย
เชฟแล้วว่า บ่ต้องเฮ็ดหลายเนาะ เฮ็ดแบบ
เอาเจาะ
เอาเจาะ
เราจะว่า
กินพอดีอิ่ม
กิน
บ่หมด
ว่าเอากลับบ่ได้
กินให้มันแซ่บแหละมันกินหอดไหม
อืม
เบิดละบ่นะ
เอ้าม้วยใหญ่มันอ้าปากใหญ่แท้คำใหญ่แท้
จังว่า ว่าจะซื้อหลายโอ้ยจะซื้อไปหลายว่ามันคือเก่าอ่ะ
กินบ่หมดคือเก่า
นี่กันตัวหน่อยๆได้หนึ่ง
ตัวน้อยมันลาบหลายๆเสด็จบ้าง
ก่อนหลับเขาก็ว่าคือเอามาตัวหน่อยแท้
เนาะเฮาก็คิดอยู่เด้
กินหมดหมดสิ
อืม เขาได้เฮ็ดไปก็ได้หลายเลย
เอาแล้ว
อืมครับผม
อืมอืม
โอเคครับก็คลิปการกินอาหารป่าก็เท่านี้นะครับ สำหรับ signature ที่ช่องตาอูก็คือซื้อ วัตถุดิบที่เราต้องการมาปรุงเอง ข้อควรเตรียมมาก็คือ อุปกรณ์ภาชนะนะครับเตาแก๊สเครื่องปรุงเครื่องเทศเอามาจากบ้านให้เรียบร้อยส่วนวัตถุดิบมาเลือกซื้อที่ตลาดตาอูเนาะครับตาอูมาที่ไหนบ้างไกลไกลจากอุบล
เครื่องปรุง
ไหมครับมาเส้นทางไหนครับ
ครับอุบลมาเดชอุดม
เดชอุดมบุญทลิก
บุญทลิก
จากกิโลจากเดชอุดมเข้ามา
จากเดชอุดมน่าจะประมาณ
41บ่
40-50 กิโลครับ มาชั่วโมงหนึ่ง
โมงหนึ่งก็จะถึงช่องตาอู
ต้องจะอู
มาแล้วประทับใจไหมครับครั้งนี้
ประทับใจมากครับ
อืม ครับขอบคุณมากครับ
มานั่งเข้ามาอีก
หลังมาอีกครับสวัสดีครับ